สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่30กรกฎาคม2565มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับหลังจากที่ทางด้าน บริษัทก๊าซพรอมยักษ์ใหญ่การจัดการก๊าซหรือว่าการจัดหาก๊าซให้กับสหภาพยุโรปได้มีการลดการส่งก๊าซผ่านท่อนอร์ดสตรีม 1ที่เชื่อมต่อไปยังเยอรมนีเนี่ยครับ ปัจจุบันนั้นเหลือแค่ 20% ของความสามารถในการจัดส่งเท่านั้นทำให้เวลานี้สหภาพยุโรปเองนั้นเนี่ยครับจะต้องมีการประหยัดพลังงานกันในแทบจะทุกประเทศเหตุเพราะว่าหวั่นว่าจะไม่มีพลังงานใช้เพียงพอในช่วงฤดูหนาวที่จะถึงนี้ล่าสุดนั้นนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านนายกรัฐมนตรีเปโตรซานเชส ผู้นำของสเปนนะครับได้ปรากฏตัวในงานแถลงข่าวเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานด้วยการสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวปลดกระดุมที่ด้านบนไม่ได้ผูกเนคไทและก็สวมแจ็คเก็ตสีน้ำเงินโดยซานเชสเนี่ยครับได้บอกว่าตนได้หยุดผูกเนคไทแล้วนั่นหมายความว่าเราทุกคนสามารถทำเพื่อประหยัดพลังงานได้และตนขอให้รัฐมนตรีรวมถึงเจ้าหน้าที่ภาครัฐทุกคนทำเช่นเดียวกันนอกจากนี้ทางด้านเปโตรซานเชสยังเรียกร้องไปถึงบริษัทเอกชนด้วยว่าให้อนุญาตให้พนักงานนั้นเข้าทำงานโดยไม่ต้องผูกเนคไทให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เปโตรซานเชสอธิบายว่าเป้าหมายของการประหยัดพลังงานของสเปนนั้นเนี่ยครับคือต้องการประหยัดให้ได้ 7% ดังนั้นประเทศจะใช้มาตรการที่เหมาะสมเพื่อช่วยประชาชนทุกคนลดการพึ่งพาจากทางด้านรัสเซียและลดการเกิดอัตราเงินเฟ้อ ทั้งนี้ทางรัฐบาลจะมีการอนุมัติโครงการประหยัดพลังงานในวันที่1สิงหาคมต่อไปอย่างไรก็ดีเปโตรซานเชสไม่ได้อธิบายอย่างละเอียดว่าการเลิกผูกเนคไทเป็นการช่วยประหยัดพลังงานได้อย่างไรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทางกระทรวงการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมทำการแนะนำให้มีการตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ที่ 27 องศาเซลเซียสซึ่งสูงกว่าการทำงานทั่วไปเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงที่สเปนนั้นกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนที่อุณหภูมิทะลุ 40 องศาเซลเซียส ทั้งนี้นะครับทางกระทรวงได้แนะนำว่าการเปิดเครื่องปรับอากาศไว้ที่ 27 องศาเซลเซียสเป็นการเปิดพัดลมช่วยด้วยนั้นเนี่ยจะทำให้ลดการใช้ไฟฟ้าลงไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับว่าเวลานี้ก็จะเห็นได้ว่ายุโรปนั้นเนี่ยพยายามหาทุกวิธีการในการที่จะช่วยกันลดพลังงานแม้แต่การเลิกผูกเนคไทก็อาจจะสามารถช่วยให้ ลดเรื่องของพลังงานได้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าถ้าผูกเนคไทนั้นเนี่ยครับก็จะทำให้รู้สึกอบอุ่นหรือว่าร้อนขึ้นก็จำเป็นที่จะต้องเปิดเครื่องปรับอากาศเนี่ยครับให้มีอุณหภูมิที่ต่ำลงเพื่อให้อากาศนั้นเย็นก็จำเป็นที่ว่า ดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ต้องไปปรับเรื่องของอุณหภูมิของเครื่องปรับอากาศ ก็เลิกผูกเนคไทซะนี่เป็นคำแนะนำที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีเปโตรซานเชสผู้นำของสเปนนั้นเนี่ยครับแนะนำกับบรรดาประชาชนรวมถึงรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่รัฐให้ปฏิบัติตามโดยตัวเขานั้นทำให้เห็นในวันแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยครับ